คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขึ้นหมาหอนค่ะ
ครับ
<laughs> เอ่อมื้อนี้ เดี๋ยวนี้ หัวก็ได้รับอ่า เลขจากฝั่งลาวเนาะ
ครับผม
ค่ะหัวก็ได้รับมาหมาดๆนี่แหละค่ะท่านผู้ชมได้รับสองทุ่มสี่สามทุ่มแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อ่านำเชียร์กับเฝ้ามาอัดคลิปเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอ่าเลขฝั่งลาวงวดว่าหันเพิ่นหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมพี่น้องก็ยังรอคอยเพราะว่าเลขมันหางเดียวค่ะ อ่า งวดงวดแรกเขาเนาะ
งวดแรกเขา
ค่ะ
บนตรงๆ อ่า เต็มๆเลยพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขล่างนี่รู้สึกว่าเขาวิ่ง
ค่ะ เขาวิ่งค่ะ
ครับผม
งวดสองมาหลุดกระจายค่ะท่านผู้ชมคือว่าล่ะค่ะมีเขามีหลุดค่ะ
หลุดครับผม ครับ
อ่ะพี่น้องเพิ่นก็ยังรอคอยหลายคนอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นก็คอมเมนต์ถามนำเชียร์
ครับ
นำเชียร์ก็ตอบว่าบ่ทันได้ได้มื้อนี้ได้แล้วเด้อค่ะได้ปุ๊บปล่อยปั๊บเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขมาจากฝั่งลาว นำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นเมตตาตัวเลขให้เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำเชียร์ พารวยในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขกะ มีเขามีหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อา อาจจะเข้า หกงวดหลุดสองงวดจังสิเนาะค่ะ
ครับ ก็ถือว่าดีดีครับผม
แม่นค่ะ เฮ้ยเฒ่าแต่ว่าแต่ว่าเลขฝั่งลาวนี่ เพิ่นว่าเข้าสิบงวดเลยเด้
โอ้
มาฮอดเฮากะ เป็นงวดที่สิบเข้า
ครับ
เข้าอีหลีแต่ว่ากะสมควรอยู่ดีมันเดินยาว
แม่นก็จะถือว่า reset ใหม่นะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ก็สิบงวดไปก็สิ reset ใหม่ก็สิมาเริ่มต้นในงวดนี้
ค่ะ
ครับ
อ่าแต่ว่า งวดนี้ก็ พิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผมเอากับพิจารณาเบิ่งได้อครับผม
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนำเสนอมากอะเป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับเพิ่นให้มากอะส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันครับผม
ค่ะ ค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มา สี่เจ็ดเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สี่เจ็ดเจ็ดค่ะ อ่าเพิ่นตัดให้ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวเอาฉบับจริงขึ้นให้เบิ่งนำเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็ที่นำเชียร์เอาขัดลอกเพิ่นมาพร้อมค่ะ
ครับ
อ่า เพิ่นว่าเลขลางมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
เหมือนเสาได้มาปุ๊บก็สิปล่อยปรับเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
มื้ออื่นเช้าจังค่อยเอาเลขลางเด้อข้าเจ้าบ่ทันได้ให้เพิ่นว่าจังซี่ค่ะท่านผู้ชมเอาเลขบนไปให้พี่น้องเบิ่งก่อนเอาไปเสี่ยงเอาไปนอนฝันเบิ่งก่อนทางค่ะฝันดีก็สิได้ทื่นเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ แม่นอยู่ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็ว่าได้ปั๊บให้ปล่อยเลยนำเชียร์กะ
ครับ
ทำตามเพิ่นบอกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขเข้มข้นขึ้นแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้ออื่นก็ พากันรับเงินนำเชีย อ่าซื้อกระเป๋าไว้แล้วดิใบบักใหญ่ไว้แต่ใส่
<laughs>
ใส่เงินล้านค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อยากถือรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ อ่า ตัวเลขก็บ่หลายเด้อค่ะท่านผู้ชมหางเดียวสี่เจ็ดเจ็ดค่ะสี่เจ็ดเจ็ด ตัดกะสิมีสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะเลขลับจากฝั่งลาวค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็เป็นงวดที่สามที่นำเชียร์นำเสนองวดแรกเข้างวดสองหลุดงวดสามเข้า
<laughs>
<laughs> ก็สิเป็นจังซี่ด้วยเนาะค่ะท่านผู้ชมก็
ครับ
อ่า เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับผม
เอามาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผมเอาครับพี่น้องครับผมส่งมาให้สดสดร้อนๆนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เลขลับจากฝั่งลาวครับผม
ค่ะ
ครับน้ำเชียกะ น้ำเชียร์พารวยกะนำเสนอได้ครับผมในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ หางเดียวพี่น้องครับผมปน สี่เจ็ดเจ็ดครับผม ตัดเลนก็จะมีสี่เจ็ดกับเจ็ดเจ็ดได้ครับผมเดี๋ยวน้ำเชียจะ เอาฉบับจริงให้เบิ้งประกอบน้ำเนาะน้ำเชีย
ค่ะ
ครับผม
เอาจดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ลางมืออื่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่ามืออื่นจะค่อยเอาเลขลางเพราะว่าตอนนี้เขาเจ้าว่าได้ส่งให้ค่ะคันส่งมาน้ำเจียกะสิลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะจังได้กะลงซาเร็วกะลงคือเก่าค่ะ
ครับ
อ่าเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านเพิ่นกะซื้อได้ซื้อทันค่ะ ผู้เพิ่นซื้อบ่ทันกะ <laughs> ปล่อยผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าได้มากกะเฝ้าลงให้แม่ค่ะ
ครับ
บ่ไปเก็บไว้ค่ะท่านผู้ชมคือจังตอนมื้อนี้เนาะเพิ่นกะ
แม่นครับผม
ให้หัวกะได้มาสองทุ่มนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสองทุ่มสิสามทุ่มแล้วดินี่ ค่ะบ่แม่นสามทุ่มแล้วบ่ฮึ
ใกล้แล้วครับผม
ค่ะ สิสามทุ่มแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อ่าจังใดกะ ซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า เลข เพิ่นหลุดงวดว่างหัน เข้างวดหนึ่ง หลุดงวดหนึ่ง หลุด
งวดนี้งวดนี้ก็เลยต้องชั่งใจจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ
<laughs> แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คันน้ำเชี่ยปล่อยไปเนาะ
ครับ
ก็เอาไปเสี่ยงก็ได้ค่ะคือเพิ่นว่าค่ะไปเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับ
ค่ะสี่เจ็ดเจ็ดเด้อค่ะสี่เจ็ดเจ็ด เพิ่น ตัดให้ก็คือ สี่เจ็ดกับเจ็ดเจ็ดค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นให้กลับบ่เนี่ย
ตามจริงเลขเพิ่นบ่กลับดิเฒ่า
กลับ อ๋อเลขนี่เป็นหลักนี่เลยเนาะ
แม่นเห็นบ่เก่าสี่
ครับ เก้าสี่ตรงๆเลยครับผม
เราก็ตัดตัวถือพร้อมเอา
ครับ
ตัดสองคู่เห็นไหม
วันนี้ก็สี่เจ็ดได้ครับผม
ค่ะ
น่าคิดน่าสนใจอยู่
ค่ะ เบิ้ลเด้อค่ะท่านผู้ชม เบิ้ล
แต่ว่าตอนนี้เก่ามาเชียร์เป็นนักสี่แปดหลาย <laughs> แต่ว่าสี่เจ็ดก็
โอ้
บ่ทันได้บายอยู่ครับผมก็
ค่ะ
ลองเบิ่งได้พี่น้องเนาะเพราะว่าก็เป็นอายุพอดี
แต่ว่าเท่า คันสี่กับเจ็ดนี่แต่ว่าก็มีอยู่ดอก เลขกำลังวันกอดกัน
อ๋อ
งวดนี้มีหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ด
สี่ สี่เจ็ดอ๋อ
ค่ะ
กอดกันสองตัว
แมนเคยมีอยู่ เพราะว่าพี่ฝนเอาให้พี่ฝนจดไว้ให้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แต่งแต่เฮาได้มาปีนี้เลขกำลังวันพี่ฝนหัวก็กอดกันทีเดียว คันอันนี้คันออกสี่เจ็ดนี่ก็สิเป็นงวดที่สองกอดกันค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาจังใดกะ อ่า นำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมกินข้าวแลงไปเนาะค่ะอ่า กินข้าวแลงเบิ่งเลขลับฝั่งลาวไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปเสี่ยงเนาะพี่น้องเนาะครับผม
ค่ะ น้ำเจียกับว่าท่านได้กินเฝ้า ซื้อมาแล้วเพิ่นส่งเลขให้ก็เฝ้ามานั่งอัดให้พี่น้องเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เฝ้าลงให้พี่น้องกะว่าสิให้พี่น้องได้ฝันขึ้นนี่พร้อมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
เที่ยวฝันดีครับผมสี่เจ็ดเจ็ดด้วยครับผม
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้น้ำเชี่ยกะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้าเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ